สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชาวแฟนเพจ Facebook ดูดวงทำนายทายทัก by Nan แล้วก็เพื่อนๆชาวช่อง YouTube นะคะ Tarot by Nan นะคะ วันนี้เจอกับแนนในคลิปรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน คลิปนี้อาจจะออกช้าหน่อยนะคะ ด้วย 1 ติดธุระทำงานนะคะ อาจจะไม่ได้ มาว่างทำคลิป ก็เลยทำช้าออกคลิปช้านะคะ แต่ว่าด้วยใจเรารักนะคะ อยากทำอยากพัฒนา อยากลองทำอยากลองอ่าน อยากลองศึกษา แล้วก็ แชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ คลิปของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมถึง 21 กุมภาพันธ์นะคะ คือชาวลัคนาราศีกุมนั่นเอง กล่าวนิดนึงนะคะ แนนเรียนเกี่ยวกับโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ ก็การอ่านดวงดาว แล้วก็ผสมการอ่านไพ่ยิปซีประกอบด้วยนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองรับชมรับฟังดูว่ามันจะใช่ไหม มันอาจจะใช่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้ ก็ให้ฟังเป็นความบันเทิง เป็นแนวทาง เป็นกำลังใจ ก็ว่าไปนะคะ มันอาจจะ ไม่ได้ตรง 100% อ่ะ เพราะว่าเราอ่านภาพโดยรวมนะคะ ดวงคุณมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ ก็เนาะ ลองฟังดูค่ะ โอเค มาดูกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเดือนนี้นะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์มันจะลอยตัวอยู่ที่ ประมาณเรือนที่ 11 กับเรือนที่ 10 นะคะ ดาวอาทิตย์ก็คือตัวตนของเรานั่นเองนะคะ ความเป็นไปนะคะ แนนมองว่าดาวอาทิตย์ก็คือตัวตนการงานของเรานะ เดือนนี้มันไปอยู่ในเรือนที่ 11 กับเรือน 10 นั่นก็คือหมายถึงเรือนแห่งสังคม เพื่อนฝูง connection ต่างๆ การมีชื่อเสียงนะคะ การนำพาซึ่งความสำเร็จนะคะ คนรู้จักคุณมากขึ้น เนี่ยแหละ เริ่มจากเดือนนี้นะคะ เดือนถึง2เดือนนี้คนจะรู้จักคุณมากขึ้น ทำอะไรก็เป็นที่จับตานะคะ ทำอะไรก็เป็นที่จ้องมอง ทำอะไรก็เหมือนมันดูดี มันง่ายไปหมด เข้าสังคมมากขึ้น คุณจะรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ บางคนนะ มีโอกาสได้เรียนต่อต่างประเทศก็ได้ การเดินทางต่างประเทศนะคะ การ ปรับเปลี่ยนยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ การได้เริ่มต้นใหม่ๆกับครอบครัว การทำธุรกิจกับครอบครัว บางคนมีโอกาสได้เริ่มต้น เจอคนรัก เจอแฟน อย่างเงี้ย เกิดขึ้นนะ ได้ เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น สังคมเพิ่มขึ้นนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ มีโอกาสนะคะ ปรับเปลี่ยนยกย้ายที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่ามีดาวเนปจูน ไม่ใช่สิ ดาวยูเรนัสนะคะ อยู่เรือนที่ 4 เกี่ยวกับบ้านครอบครัวที่อยู่อาศัยบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนยกย้ายนะคะ ที่อยู่อาศัยหรือซ่อมบ้าน เปลี่ยนแปลงจัดแจงตกแต่งบ้านใหม่แบบนี้นะคะ เกิดขึ้นนะ แล้วก็วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ มีดาวพฤหัสกับดาวพลูโตกุมกัน ซึ่งตามหลักแล้วแนนก็มองว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับคุณนะคะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยภายในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าจากนี้ไปจนถึงประมาณ 6 เดือน มันก็อาจจะกินระยะเวลายาวนะคะ มันถึงจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ว่ามันกุมกันแล้วนะคะ ลักษณะก็คือหมายถึงว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไปอยู่ในเรือนที่ประมาณ 12 นะคะ เรือน 12 เรือน 12 เรือน 12 เรือน 1 อ่ะ นั่นก็คือหมายถึงว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ บางคนมีโอกาสได้ ข่าวใหม่ๆ เกี่ยวกับการงาน การเซ็นสัญญา การลงทุน partner หุ้นส่วนนะคะ แฟนคู่รักนะคะ คนร่วมหุ้นเกิดขึ้นได้ หรือบางคนใครที่มีคดีความอยู่นะคะ เกิดการอาจจะต้องได้รื้อหรือได้ย้อนกลับมารื้อคดีความใหม่นะคะ เกิดการต่อรองล้อมชอมพูดคุยกันอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ หรือ แต่งงานนะคะ บางคนก็มีโอกาสได้แต่งงานลงเอยนะคะ เกิดขึ้นได้ปีหน้านะคะ ก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องที่จะต้องระวังนิดนึงคือมันกุมอยู่ในเรือน 12 มันเป็นเรือนที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ายังไง นะคะ อาจจะเป็นเรือนที่ค่อนข้างใครนะที่มีความรักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคือดาวพฤหัสกับดาวพลูโตเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะ เขาจะหมายถึงการได้เจอคู่รักคู่ครอง คู่ในอดีตชาติ คู่แท้ คู่ที่ตามกันมา คู่เจ้ากรรม คู่นายเวรประมาณอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเจอกันในครั้งเนี้ยอาจจะเป็นการเจอกันแบบลับๆนะคะ อาจจะได้รู้จักกัน ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ นะคะ อาจจะต้องแบบคุยกันแอบๆคุยกันจีบๆกันอยู่ หรือคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลที่ เขาเรียกว่า ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เหมือนเขาก็อยากคบคุณอยากรู้จักคุณ แต่ว่ายังไม่พร้อมนะคะที่จะเปิดเผยได้ว่าเราคบกันเราจีบกันอยู่ เพราะฉะนั้นหรือคนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โสดจริงนะคะ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว เข้ามาหลอกเข้ามาให้ความหวังกับเราอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเดี๋ยวคุณจะได้เจอเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็มันเป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์เขาด้วยนะคะว่า จะเป็นยังไงกับสถานการณ์เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับต้องเรียนรู้อะค่ะ ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนควรนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีๆนะ บางคนก็มีโอกาสนี่แหละ เจอคู่รักคู่แท้จริงๆ แล้วก็ เวลาที่เหมาะสมลงเอยแต่งงานได้นะคะ ก็ดวงดาวก็จะประมาณนี้นะคะ แนนจะหยิบยกเฉพาะ ความเป็นไปเด่นๆ อาจจะไม่ได้อ่านดาวทุกดวงนะคะ ความน่าจะเป็นก็จะประมาณนี้นะคะ ลองฟังดูสำหรับดวงดาวนะคะ ก็มาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ ขอดูพลังงานไพ่ของชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนหน่อยนะคะ ว่าชาวกุมจะเจออะไรบ้างนะคะ พลังงาน ชาวกุมประจำเดือนพฤศจิกายนขอไพ่ดีๆ พลังงานดีๆด้วยนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรก 5 คทานะคะ 5 คทาการทะเลาะวิวาทมันก็อาจจะยังเจออยู่เพราะว่าอังคารมันก็ยังกุมอยู่กับ ดาวไม่ใช่กุมสิทำมุมตรงข้ามกับดาวเสาร์อยู่นะคะ อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาท กับบุคคลทั่วไปนะคะ บุคคลครอบครัวแฟนครอบครัวเจ้านายเพื่อนร่วมงานได้นะคะ 7 เหรียญ เหมือนการรอคอยอะไรบางอย่าง เหมือนสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณรอคอยผลิตผลรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นนะ The Lover นะคะ Ace of Wands 8ถ้วย The Devil The Lover ก็มา The Devil มาก็มา ก็นะ ก็พอจะมองเห็นภาพอยู่นะคะ Queen of Swords 3 คทา เอ้ย 3 ดาบนะคะ ขอโทษ The Hermit The World มาแล้ว พระคือไพ่เนี่ย ถ้าพูดถึงไพ่ใหญ่ๆเลยนะคะ ที่เป็นตัวหลักในการอ่าน ดวงของไพ่ยิปซีมันจะมี The Devil The Hermit The Lover The World 1 2 3 4 ไพ่ใหญ่ๆเกิดขึ้น 4 ใบนะคะ ในเดือนนี้ของคุณนะชาวราศีกุมนะคะ ซึ่งก็ภาพรวมก็ เป็นสิ่ง จิตใจเรามากกว่าที่จะควบคุมนะคะ เดือนนี้เกิดขึ้นนะ หมายถึงไพ่ตรงกลางได้ไพ่6คทา เกิดการสถานการณ์ตอนนี้ของคุณที่เจออยู่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ Eight of Wands เกิดขึ้นนะคะ การงานเกิดขึ้นนะ สถานที่ทำงานอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย อาจจะยังไม่ลงตัว ยังไม่ลงรอยนะคะ ก็เลยเกิดการขัดแย้งกันนิดนึงนะคะ เหมือน ตัวคุณอะ อาจจะอยากเดินหันหลังให้อะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นงานก็ได้นะคะ อาจจะเป็นงาน ถ้าพูดถึงเรื่องงาน เอาเรื่องงานก่อนแล้วกัน อาจจะเป็นงานก็ได้เหมือนตัวคุณอะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ใช่อ่ะคุณอยากจะเปลี่ยนคุณอยากจะปรับเปลี่ยนคุณอยากจะออกไปตามหาสิ่งที่มันใช่อยู่นะคะเพื่อมาเติมเต็มความรู้สึกที่คุณอยู่โอกาสนั้นมาแล้วนะแต่เขาบอกว่าขอเวลารอหน่อยเพราะว่าพลังงานนะมันเข้ามาแล้วมันเกิดไพ่7เหรียญขึ้นนะคะก็คือการรอคอยรอจังหวะรอโอกาส เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ Ace of Wands นะคุณอาจจะออกไปตามหางานเปลี่ยนงานหลายคนก็มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานกระทันหันเกิดขึ้นได้นะเดือนนี้ย้ายบ้านย้ายงานเกิดขึ้นได้นะคะมาแล้วเดือนนี้ 1-2 เดือนนี้แนนมองว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสได้ย้ายใครอยากย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นได้นะมองแบบนั้นนะคะแต่เดือนนี้เขาเหมือนบอกว่า พลังงานตอนนี้เหมือนอาจจะต้องรอก่อนนิ่งๆก่อนเพราะว่ามันเกิดไพ่การรอการรอคอยการหยุดนิ่งขึ้นทั้ง3ใบนะคะเพราะว่าไพ่6เหรียญ นะคะไพ่3ดาบนะคะไพ่ The Hermit นะคะการหยุดนิ่งหยุดการเคลื่อนไหวนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องอยู่กับตัวเองคิดตรึกตรองนะคะว่าวางแผนว่าจะเอายังไงจะย้ายงานเปลี่ยนงานที่ไหนบ้านที่อยู่อาศัยคือเหมือนเราต้องวางแผนค่ะเป็นช่วงเวลาหยุดคิดหยุดตรึกตรองเกิดขึ้นนะคะ โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่คุณทะเลาะกันอยู่เนี่ยอาจหนึ่งอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา โผงผางคิดอะไรก็พูดไปแบบนั้นนะคะแต่ว่าแนนมองว่าเขาก็ไม่น่าจะมีเจตนาที่จะทำร้ายคุณเกิดขึ้นนะเขาก็เลยบอกว่าสิ่งที่ทำได้หนึ่งคือปล่อยวาง นะคะปิดหูปิดตาหยุดนิ่งนะคะลดการขัดแย้งแบบนี้น่าจะดีกว่าไพ่ ชี้นำแบบนี้นะคะส่วนถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ เหมือนแนนบอกว่ามีโอกาสใหม่เกิดขึ้นเดือนนี้นะคะมันมีดาวพลูโตเนาะกับดาวพฤหัสกุมกันในเรือน12นะคะ หลายๆคนบางคนอาจจะได้เจอ คนรักเจอคนถูกใจนะคะแต่ว่าเหมือนที่แนนว่ามันเดือน12อ่ะเรือนแห่งความรักอ่ะเป็นเรือนที่ทำอะไรเพื่อผู้อื่นเสียสละเพื่อผู้อื่นอาจจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้มากๆนะคะแล้วก็มันเป็นเรือนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักนะคะความรักหนึ่ง ถ้าพูดถึงความรักอาจจะ เป็นรักสามเศร้า <laughs> ประมาณอย่างนี้นะคะเป็นรักสามเศร้าเป็นรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นความรักที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพันธนาการอ่ะผูกกันไว้น่ะแต่ว่ามันเป็น The Devil อ่ะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าพูดถึงเนี่ยอยู่แล้วทุกข์อยู่แล้วทรมานอยากตัดก็ตัดไม่ได้อยากจะจบปัญหาจบสิ้นอยากเลิกแต่มันเลิกไม่ได้เหมือนมันยังค้างคาอยู่เหมือนมันยังมีความจำเป็น อาจจะเรื่องลูกเรื่องอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะถ้าพูดถึงคนโสดก็อาจจะเป็นคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะเข้ามาจีบคุณชอบคุณอย่างเงี้ยหรือคุณไปชอบเขาเองอย่างเงี้ยเหมือนอยากตัดใจอยากขาดมันยังตัดไม่ได้นะคะเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะต้องคิดตรึกตรองให้ดีๆว่า มันใช่ไหมมันนี่ไหมเขา ใช่ของเราจริงหรือเปล่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยนะคะเขาก็เลยบอกแบบนี้นะคะ The Lover นะความรักร้อนแรงกับ Devil เกิดขึ้นนะหรือบางคนก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะอยากเลิกอยากจบอยากหันหลังให้อดีตหรือมีคนหันหลังให้คุณเดินออกจากชีวิตคุณเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าโอกาสใหม่มันมาแล้วอะนะบางคนถ้าพูดถึงเรื่องความรัก The World The World นี่คือการต่างประเทศองค์การใหญ่ๆองค์การสูงๆคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เกิดขึ้นบางคนใครนะคะที่เล่นออนไลน์เล่นแชทเล่นอะไรอยู่ก็มีโอกาสนะได้เจอกับหนุ่มชาวต่างชาตินะคะถ้าพูดถึงผู้หญิงนะอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะเกิดขึ้นได้นะเดือนนี้ The Lover นะคะถ้าพูดถึง อะไรอีกเรื่องการเงินนะบางคนรอคอยการเงินเกิดขึ้นนะคะบางคนมีโอกาสได้เงินนะเงินแต่ว่าเป็นเงินที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เงินลับๆนะคะอาจจะมีโอกาสจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะถูกหวยก็ได้ลองดูนะคะเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมนะคะก็ ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้แนนให้กำลังใจแนนด้วยนะคะแนนก็จะพยายามพัฒนาหัดอ่านไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะก็วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ